สำหรับพวกเรานะครับที่ ไปทำการบ้านหรือหรือกำลังจะไปทำการบ้านจริงๆหลังจากดูวิดีโอนี้ให้เข้าใจเรื่องการติดเครื่อง เรื่องการตั้งสถานีจริงๆนะครับ ที่ผมพูดเนี่ยคืออะไรครับผมกำลังชวนพวกเราให้นึกถึง การมาจ่ายเวลาลงทุนกับชีวิตเราเอง หัวข้อสำคัญที่สุดของมันก็คือการที่เราไปเจอ จุดแข็ง ไปเจอจุดแข็งก่อนนะไปตรวจสอบคือดูทั้งจุดอ่อนจุดแข็งนั่นแหละนะครับอุปสรรคและโอกาสนั่นแหละไปวิเคราะห์เลยของตัวเราเองนะ จากนั้นเนี่ย ไปเจอไปพัฒนา จุดขายที่จะมีคุณภาพจริงๆของตนเองนี่แหละนะครับประโยคนี้แหละ ที่อยากให้หลังจากที่เข้าใจเรื่องการติดเครื่องเรื่องอะไรทั้งหมดที่ผมกล่าวมาแล้วในวิดีโอก่อนหน้านะครับ ไปเจอจุดแข็งจุดขายที่มีคุณภาพจริงๆของตนเองนะครับโดย จับไปที่คำว่าจิตเป็นใหญ่ ไปฝึกอะไปฝึกไปเข้าใจคำว่าจิตเป็นใหญ่แล้วไปฝึก มันคือการที่เราให้กำลังใจตนเองอย่างต่อเนื่องแต่ผมกำลังหมายถึงพลังขับเคลื่อนด้วยก็คือแรงกายแรงใจประกอบกันด้วยซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือมาเล่าให้ฟังเนี่ย คือคือผมกำลังจะคุย กับคนที่ผมรัก ทุกคนด้วยว่าดูวิดีโอนี้แหละสั้นๆนะครับ คือชีวิตเราเองอ่ะนึกแบบนึกจริงจังหน่อยว่าเปรียบเทียบตัวเราเองซึ่ง ไม่รู้จุดแข็งไม่รู้จุดขายไม่มีอ่ะไม่มีจุดขายที่มีคุณภาพ เทียบกับ ตัวเราในวันที่ไปถึงจุดขายที่มีคุณภาพ มันไม่ได้เกี่ยวกับความเก่งหรือเกิดมามีพรสวรรค์หรืออะไรเลยนะครับ นึกถึงคนที่ไปไปออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแขนเนี่ยแข็งแรงเอาเฉพาะกล้ามเนื้อแขนก่อน คนเราไม่เท่ากัน นะครับบางคนเนี่ยออกกำลังกายฝึกกล้ามเนื้อแขนอาจจะใช้เวลาแค่ ไม่กี่วันกล้ามเนื้อแขนก็แข็งแรงแล้ว แต่บางคนอาจจะใช้เวลาสิบปี กล้ามเนื้อแขนก็จะแข็งแรง แต่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนเนี่ยมันมารับใช้ตัวเราเองแปลว่าอะไรครับแปลว่าคือไม่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อแขนไม่เกี่ยวกับสุขภาพไม่เกี่ยวกับอะไรเลย แต่มันเกี่ยวกับสิ่งนั้นก็คือจุดแข็งและจุดขาย ที่มีคุณภาพจริงๆของเรา เราจะจ่ายเวลาให้กับมันเท่าไหร่แน่นอนครับเราเรียนหนังสือเราทำงานไปเนี่ย ก็ทำไปเถอะนะครับ แต่ในวันที่เรามีจุดขายจริงๆของเรา วันที่เรามีทักษะฝีมือความรู้ความสามารถบางอย่างที่ขายได้ เราอาจจะมีเวที มีแหล่งทำมาหากินของเรา แน่นอนมันคือทักษะฝีมือด้วยมันคือทุกอย่างนั่นแหละนะครับ มันคือความน่ารักด้วย ถ้าเราจะอาศัยความน่ารักเป็นจุดขายของเรา ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดในฐานะของคนอายุจะห้าสิบอยู่แล้ว แล้ว ถ้ามีใครสอนผมตั้งแต่เด็กนะ ว่า ใช้ชีวิตได้หลายอย่างเลย คนเราเราไม่ได้สมบูรณ์แบบพร้อมหรอกนะครับ แน่นอนมีพระศาสดาสอนไว้ มีหลักคำคำหลักธรรมคำสอนที่เป็นแก่นแท้ว่าเราสามารถพัฒนาจิตใจของเราเนี่ย แล้วใช้จิตใจที่ทรงพลังและมีคุณภาพเนี่ย ในการวินิจฉัยในการเลือกในการสร้างสรรค์ชีวิตได้ เราสามารถที่จะไม่ยึดติดถือมั่นได้ เราสามารถที่จะเป็นนายตนเอง ในการที่จะไม่ตกไปในเงินอำนาจกินกามเกียรติกิเลสตัณหาราคะอุปทานโลภโกรธหลงเนี่ยได้ แล้วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ทำจิตใจให้ดีทำจิตใจให้มีคุณภาพ เราจะรู้และไปต่อได้เองไม่ยึดติดถือมั่น แน่นอนครับคำสอนเหล่านี้เป็นคำสอนที่ดี แต่ อย่าถือว่าเป็นคำสอนแล้วกัน เป็นประสบการณ์ชีวิต ที่ถ้ามีใครบอกผมตั้งแต่เด็กว่า ทำอะไรได้หลายอย่างเลย ผิดพลาดได้ แต่อย่าไปยอม อย่าไปยอมเด็ดขาด ชีวิตนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลา ห้า ปี สิบ ปี หรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สมมุติอะ ตั้งแต่อายุ หนึ่ง ขวบถึง สิบแปด ขวบเนี่ย ผมไม่รู้หรอกว่าจุดขายของผมคืออะไร แต่ผมมุ่งมั่นเต็มที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ผมไปเจอจุดขายที่มีคุณภาพจริงๆของตัวผมเอง แล้วมันก่อตัวยิ่งขึ้นพัฒนายิ่งขึ้น แล้วมีคนมาบอกผมว่ากำลังใจสำคัญนะ กำลังกายก็สำคัญนะ การที่เรา ไปก่อตัวให้มีกำลังกายและกำลังใจเพิ่มพูนต่อเนื่อง พลังขับเคลื่อนชีวิตของเราเนี่ยดีจริงๆ แล้วจากนั้นเนี่ยเปิดรับโอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามา มันคืออะไรครับ ไปหยิบกระดาษปากกามาเลย แล้วไปหาว่า จุดแข็งและจุดขายที่มีคุณภาพจริงๆ ของตัวเราคืออะไร เพราะว่าคนอายุใกล้ ห้าสิบ แล้วอย่างผมเนี่ย หลังจากนี้เนี่ย ยังจะไปพัฒนาจุดขาย ที่มีคุณภาพจริงๆของชีวิตตนเองนะครับ เนี่ยผมผมพูดตรงๆ ผมชวนลูกผมมาดูวิดีโอนี้แหละนะครับว่า เขาไม่ต้องเก่งไม่ต้องดีอะไรมากมายนะครับ แน่นอนทางดีทางเก่งเนี่ย มันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในการไปดูวิดีโอผมย้อนหลัง แต่การติดเครื่อง สิ่งที่จะเป็นจุดขายในชีวิตของเราเนี่ย จุดขายคืออะไรมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาร้องเพลง จนมีคนฟังเยอะแยะ แล้วเขาโด่งดัง ที่ผมพูดเนี่ย ลูกชายผมรู้ไง เด็กผู้ชายคนนี้นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เขาเรียนจนติดเครื่องการเรียนได้ นะครับ แต่ไม่ใช่แค่ลูกชายผมไง คือทุกคนนั่นแหละที่มาฟังวิดีโอนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ท่าน มีกำลังใจและกำลังกาย พลังขับเคลื่อนชีวิตอย่างต่อเนื่อง ห้าปี สิบ ปี จ่ายเวลา เพื่อพัฒนาจุดขายที่มีคุณภาพของตน โอ้โห ขอบคุณจริงนะครับ ถ้าจะบอกต่อวิดีโอนี้ผมหน่อย